เซฟฟาร์ม สเปรย์ม่วงอัดแก๊ส ใช้รักษาแผลสำหรับสัตว์ ฉีดง่าย ใช้ได้นาน
สวัสดีครับผมครูวุฒิครับผมสวัสดีครูอ้นครับ
ครับผมคุณพ่อครับ
ยินดีต้อนรับครูอ้นกับครูวุฒินะครับเด้อมื้อนี้มาหาครูแมวครับมาเยี่ยมครูแมว
ครับ <laughs> อีพ่อแนะนำ
ดีใจหลายๆครับห่างเหินกันโดนเนาะครูวุฒิเนาะ
<laughs> 9 ปีลำ 10 ปีลำเห็น
<laughs> ว่า เฮาบ่แม่นเฮาเลี้ยงควายเด้ครับ
ครับ
เฮาเลี้ยงเงินเฮ็ดจังไดเงินสิไปต่อเงินไหมครับเป็นบ่ครับ
โอ้พ่อเดี๋ยว
แล้วก็เฮาใส่เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
ว่าง่ายๆว่าเฮ้านี่เลี้ยงควาย
ครับ
บ่ได้เลี้ยงควาย
บ่เลี้ยงควายครับเลี้ยงเงินครับ
เฮาเลี้ยงเงิน
ครับเห็นในคำพูดได้ตลอดว่าถ้าจะเล่นกลับมาเล่นวัวหรือเล่นควายต้องเล่นตัวดี
พ่อเงิน มันจะสิจบ
มันจึงสิจบครับบ่เล่นบ่จึงบ่ติดมือครับ
ได้คือได้
ได้คือได้
นะครับพี่น้องครับเบิ่งจาก น้องตัวนี้นะครับผมบักไอ้บักหมีบ่ครับ หัวโต
หมีครับ ซื้อหมีซื้อเป็นชื่อว่าก้าวหน้า
ครับผมสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครูวุฒิครับผมสวัสดีครูอ้นครับ
ครับผมคุณพ่อครับ
ยินดีต้อนรับครูอ้นกับครูวุฒินะครับเด้อมื้อนี้มาหาครูแมวครับมาเยี่ยมครูแมว
ครับ <laughs> อีพ่อแนะนำ
ดีใจหลายๆครับห่างเหินกันโดนเนาะครูวุฒิเนาะ
<laughs> 9 ปีลำ10 ปีลำมาเห็นกวงมายามมังวะทีเขาคือเราจะเห็นเจ้าเทือเดียวพี่น้อง
ครับผม ครับผม
เมื่อนี้มีโอกาสดีนะครับผมคุณพ่อแนะนำตัวให้พี่น้อง FC ได้หูจักอีกนะครับ
ครับสวัสดีครับผมพี่น้องครับผมครูแมวคือเก่าเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็สวัสดีพี่น้องหลายๆครับผมโดนแล้วพ่อๆกันครับคลิปก่อนก็ลงกับนายห้อยลอยล้านครับมาเยี่ยมยามถามข่าวก็เลยคุยกันครับผมมื้อนี้ครูวุฒินะครับเนาะครูวุฒิมากก็ดีใจครับยินดีต้อนรับครูวุฒินะครับเด้อสวัสดีครับ
ครับผม พี่น้อง ครับผม ครับผมขอบคุณครับเมื่อนี้เอาน้องลูกสาวนะครับพี่น้องครับก็คือเป็นน้องน้องแนะนำตัวนะครับ
ค่ะ ชื่อน้องมุกนะคะ
ครับผมน้องมุกนะครับพี่น้องครับอยู่ใน Facebook เราก็คือ
กิตินันค่ะมุกกี้
ครับผมกิตินันมุกกี้เนาะนะครับผมพี่น้องในวงการเฮากับสีหูจักน้องสาวนะครับพี่น้องครับ <coughs> ย่ำพ่อแม่บอยูนะครับผมกับน้องมุกนี่แหละครับพี่น้องเป็นผู้เอาหัวอาหารให้คุ้ยว่าสันว่า <coughs> ครับผมพี่น้องครับพิกัดเท่ากับคืออยู่ตรงนี้ก็คือบ้านจันดุม
ครับ
ขึ้นอำเภอผับพาชัยนะพ่อเนาะ
ครับ
จังหวัด บุรีรัมย์
บ้านจันดุมตำบลจันดุมอำเภอพระพาชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
ครับผมนี่คือพิกัดคุณพ่อครับผู้ขอเบอร์โทรไว้ให้พี่น้องเขาในพ่อ
ครับ นี่คือพิกัดครับผม เบอร์โทรศัพท์ผมก็ใส่เบอร์เก่านะครับพี่น้องเด้อ086 865 8159ครับผม
ครับผมนี่คือเบอร์โทรสายตรงคุณพ่อเลย
เบอร์เก่าคือกันเลยครับ ครับผม
นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องเฮานะครับผมอยากติดตามผ่าน Facebook ก็คือติดตามเฟซของน้องมุกได้เลย
ครับผม
นะครับผมก็คืออยู่ที่นี่ก็คืออเนกฟาร์ม
วันเอกฟาร์มครับผม
นะครับพี่น้องครับ
ครับ
ถือว่าไปมาสะดวกครับพี่น้องอยู่ที่ทาง8เลนผมนะพ่อเนาะ
<laughs>
<laughs> เยาว่าซีต่อให้ว่าแปดซะไงป่านนี่ว่าตี
ครับ
นะครับพี่น้องครับจากอำเภอประคนชัยไปพับพาชัยนะพ่อเนาะ
ครับผม
ป่าที่นี่นะครับคุณพ่อครับเว้าสุพีสุน้องเฮาฟังในพ่อเป็นจังไดกระแสค่อยเฮาสุมือนี่ในความคิดพ่อผู้ที่มีความรู้ครับผม
ครับ กระแสควายงามเฮานะครับผมควายพัฒนาทุกมือกา คือผมมองว่าเป็นอย่างมันจังอยากนิ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
เนื่องจากว่าผมว่านี่หนึ่งมันเต็มมือมันหลายนะครับ
ครับผม
มันหลายแต่ว่าตลาดการซื้อขายนี่ ควายถ้าควายงามนี่ขายได้อยู่เด้ครับ
ครับผม
ก็ยังคอกผมนี่ มีพี่น้องมาวนเวียนเอาไปอยู่เรื่อยๆเด้ครับ
ครับเอ้า
ขอผมมีความมั่นใจว่า
ลูกไส้ก็จะมา ลูกไส้ก็จะมันว่นเนาะ
ควายผมจะลงคลิปนี่ไล่ไปเลยผมว่าไงเห็นว่าครับบ้องต้นเดือนที่แล้วนี่ไล่ห้อยไล่ล้านกำลังจะไปอุบลว่าคุณแม่อยู่ไส โอ้ยผมมาจากประชุมครับห้อยไล่ล้านมันว่ามีควายยักตัวผมเหลืออยู่ได้มันมาฮอดลงปุ๊บถ่ายปรับ บ่ถึง30นาทีครับเบิดเลยมีลินครับผมแต่ว่าเขาต้องเล่นเกรดประกวดครับผม
เกี่ยงไปเลยว่าที ครับผม
เป็นควายเล่นควายเกรดดีเกรดประกวดไหมครับถ้ามาลองปองแปงอยากตกราคาอยู่ด้วยครับผม
แม่นบ่พอ
แมนครับ
แต่ว่าบัดที่นี่ราคาควายทุกมือนี่อ่านว่าพอเว้าเรื่องราคาแล้ว
ครับ
เว้าให้พี่น้องเกษตรกรเขาฟังแน่
ครับ
คนที่เขามาเลี้ยงควายใหม่บ่เขาสิเลี้ยงไปจังใดพอมันจังสิประสบความสำเร็จ
ผมว่าเฮาเล่นตัวดีครับ
ครับผม
เล่นตัวดีมีอนาคต แล้วราคาต้องสมเหตุสมผลไหมครับ
ครับ
หลักการง่ายๆผมเว่าตลอดว่าครับว่าผมแม้กระทั่งว่าลงอยู่ใน YouTube หรือพี่น้องที่มาเล่นน้ำหรือว่าพี่น้องที่แบ่งควายไปเรื่องดีผมว่าตรงๆว่า เฮาบ่แม่นเฮาเลี้ยงควายเด้ครับ
ครับ
เฮาเลี้ยงเงินเฮ็ดจังไดเงินสิไปต่อเงินไหมครับเป็นบ่ครับ
โอ้พ่อเดี๋ยว
แล้วก็เฮาใส่เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
เว้าง่ายๆว่าเฮานี่เลี้ยงควาย
ครับ
บ่ได้เลี้ยงควาย
บ่เลี้ยงควายครับเลี้ยงเงินครับ
เฮาเลี้ยงเงิน
ครับเห็นได้เงินไปต่อเงินไหมครับ
โอ้
หมายถึงว่าคือจังเฮาเลี้ยงควายนี่ครับ เงินเฮาฝากธนาคารไว้ กับเฮามาเลี้ยงควายนี่ผมคิดว่าเงินที่ไปต่อยอดได้ดีกว่า
ได้
เฮาต้องซื้อตัวที่เฮาคิดว่าเฮาซื้อแล้วเฮาได้กำไรหรือมีอนาคตไหมครับ
ครับผม
ครับ
ซื้อแบบใดจักสิฮู้ว่ามันมีอนาคตพอต้องเบิ่งแบบใดเป็นลักษณะพิเศษบ่ครับ
เฮาต้องเบิ่งหนึ่ง โครงสร้างครับผม เบิ่งโครงสร้างครับอายุครับ แล้วราคามันสมเหตุสมผลมันแพงบ่ถ้ามันแพงเกินไปเฮาอย่าเอาครับผม
ครับ ครับผม
แล้วมันเป็นควายใดควายพัฒนาหรือว่าควายกำลังพัฒนาหรือว่าควายเลี้ยงทั่วๆไปอย่างที่ครับ
ครับผม
ครับ
โอ้ก็ต้องไปเบิ่งหม่องหันนำเนาะ
ครับ
โฟกัสให้มันถูกหม่อง
มันโพกันทุกมองครับคือจังผมเว้าตลอดว่าคือจังหลายคนมาถามผมว่าคุณแมวเลี้ยงสายไหน ผมเว้าตรงๆผมเลี้ยงสายตาครับผม
<laughs> หมายถึงว่าคุ้ยสายนั่นสายนี่วะตี
สายนั่นก็ดีสายนี่ก็ดีผมว่าสู่สายตามาเลยครับผม ลักษณะโครงสร้างมันได้
ครับ
นะครับราคาสมเหตุสมผลนะครับอายุกับโครงสร้างนี่
ครับผม
มันถูกต้องบ่มันสำคัญนั้นสัมผัสกันบ่ครับ
สำคัญ ครับผม
อายุหลายแต่ว่าเตี้ยมอต้อไม่เตี้ยนี่ก็บ่ดีครับ
ครับ
แล้วมันเป็นสายใดอีกนี่ครับ
ครับ
สายเพชรอุดรบ่หรือสายเงินอุทัยบ่หรือสายนั่นสายนี่ครับถ้าสรุปแล้วว่าสายดีๆคือสายตาครับผม
โอ้
ครับ
นะครับพี่น้องครับตามครูแมวเพิ่นเว้า
ในความรู้สึกผมนะครับนี่
ครับผมจากความรู้สึกคุณพ่อเนาะ
ครับ ครับ
นะครับผมเว้าให้พี่น้องฟังอีกเทื่อนึงก็หมายถึงว่าเอาสายตาเป็นหลัก
ครับ เอาสายตาเป็นหลักครับเป็นเกณฑ์
เอาความสมเหตุสมผลว่าควายตัวนี้จักเดือน
เอา ใช่
จักปีที่น้องพ่อ
ครับราคาเท่าใด
ครับผมราคาเท่าไหร่ละบาทที่นี่ก็จะคอยมาถามว่ามันเป็นลูกบักใด
ครับ เป็นลูกบักใดครับ
ลูกพ่อใดแต่ว่าคันเตอร์คือว่าสายเลือดดี
ครับ
และพันธุกรรมดี
ครับ
บาดนี้เบิ่งจากสายตาเฮาแล้วมันก็ดี
ครับ
ฮีฟ้าวซื้อ
พาวซื้อครับ คือสายเลือดดีคือเรียกว่าพันธุกรรมครับ
ครับ
แล้วสิ่งสำคัญคือเขาต้องมีน้ำเลี้ยงดีครับผมมันจะให้การพัฒนาการในการเจริญเติบโตได้เร็วครับได้ดีครับ
พ่อ
ครับ
ซื้อควายราคาหลักล้านมา
ครับ
ปล่อยใส่ทงไว้ให้มันใหญ่ตามพันธุกรรมนี่แล้วก็ซื้อควายราคาหลักล้านมาคือกันเอามาเลี้ยงแบบพี่นี่พี่ตองนี่
ครับ ครับ
สองอย่างนี่พ่อว่าตัวใดที่ทำกำไรได้ดีที่สุด
เอาเลี้ยงพิธีพิถันครับ ดีกว่าครับในความรู้สึกผมนะครับเพราะว่าเขาจะปล่อยให้มันไปเล่มบ่รู้ว่ากินตามยถากรรมไปจริงๆไหมครับแต่ว่ามันลดต้นทุนอยู่ครับ
ครับผม ครับผม ครับ
แต่ว่าเลี้ยงแบบนี้นี่คือจังผมเลี้ยงหน่อยตูแต่เน้นคุณภาพเอา
ครับ
นะครับเลี้ยงบ่หลายครับมีอยู่8คอกอยู่นี่คอกว่างไม่ได้คู่บุตร
ครับผม
คู่แมวได้ควายมาบ่ได้ไหมครับเพิ่นก็ลิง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 มาก็ได้ไปปั๊บคือจังควายพ่อมื้อนี้เนาะเอ็ดมื้อเช้าก็ มื้อนี้เขาประกวดควายอยู่บนเนี่ยเอ็ด
ครับผม
เอาคู่บุตร
ครับผม
มื้อนี้ควายพ่ออยู่
ใจจะมาหลงซื้อกันครับ
อุบล มื้อนี้ควายพ่ออยู่ อุบลก็ลงไปมื้อเช้าก็ขออนุญาตเอ่ยถึงท่านผู้กองเป็ก
ครับ
มื้อเช้าโทรคุยกับผู้กองเป็กกับเสี่ยเออุดร
ครับ
ว่าผู้กองเป็กว่าควาย สุขสร้างอุดรเป็นได้มื้อนี้งามบ่ท่านผู้กองเป็กเพิ่นว่าโอ้มีตัวหนึงงามว่าว่าลูกสร้างอุดรยังเก่งเลยอยู่ในสนามมันว่า
ครับ
ผมเลยว่าผู้กองเป็กผมเห็นแต่น้องเขาถ่ายคลิปมาควายผมเด้มันว่า
โอ้
ลูกสร้างอุดรครับเก่งครับ
ค่อยออกจากคอกเข้านี่
ออกจากคอกผมนี่แหละครับผม
โอ
เอ๊ะสังเกตว่าควายผูที่พ่อจับนี่
้
ส่วนมากพ่อที่จับควายหน่อยครับผมเอามาปั่นพอเบิ้งลักษณะดีโค้งสร้างมันดี
ครับ
เพราะว่าควายตัวนี้ต้องดีจริงๆนะครับมันจะต้องไปครับ เอ็ดคือเอ็ดนี่ธนฟันฟาร์มมาลูกถ้าอะไรลูกนะธนวินฟาร์มนะครับอ
ธนวินฟาร์ม
ยู่ศรีสะเกษนะครับเอาน้ำพ่อไปประมาณ
อ๋ออยู่บ้านคู่บุตร
6-7 ตัวครับ
ครับผม
เอ็ดเอาไปสงสัยเขาเอาส่งไปภาคเหนือครับผม
ครับ
เอาออกจากพ่อได้ครับ พุ่นไปอยู่ ภาคเหนือฟาร์มใหญ่ๆพุ่นไหม
ครับผม
จะพ่อเอ่ยน้ำเพิ่นเด้อแต่คนนี้ว่าแอบอ้างครับ
ครับผม
อยู่ภาคเหนือครับเอ็ดเอาไปครับออกจากคอกพ่อผมครูแมวแต่ว่าเอ็ดเอาไปเวลาได้มาจากไสได้มาจากพ่อครูแมว
ครับผม
ครับพ่อบอกเอ็ดตลอดว่าเล่าว่าเอ็ดถ้าเล่นตัวดีมันบ่ติดมือถ้าเล่นบลอดปอดป่องติดมือเด้ คือจังพ่อนี่เล่นควายงามมากนี่พ่อเข้าสู่วงการควายงามพ่อก็บอกพ่อก็พูดได้ตลอดว่าถ้าจะเล่นกลับมาเล่นวัวหรือเล่นควายต้องเล่นตัวดี
มันจะสิจบ
มันจึงสิจบครับบ่เล่นบ่จึงบ่ติดมือครับ
ได้คือได้
ได้คือได้ครับ
เสียคือเสียเลย
แต่ว่าราคาต้องสมเหตุสมผลอย่าไปหนักเกินไปแต่บนพื้นฐานของเราต้องมีข้อมูลที่กว้างนะครับผม
ครับ ยกตัวอย่างเช่น
ครับเขาต้องมีข้อมูลว่าทำไมเขาซื้อขายกันช่วงนี้เวลานี้ตัวลักษณะนี้มันควรราคาใดจริงๆไหมการกลไกการตลาดเป็นยังไงจริงๆไหมครับ
ครับผมพอครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
บ่แม่นเขาว่าล้านเขาก็ล้านน้ำเขามันบ่แม่นนี่ครับ
โอ
มันต้องเบิ่งครับว่าความน่าเชื่อถือน่าเชื่อคนนั้นเป็นยังไงไหมครับ
้ ครับผม
แต่ว่าน่าเชื่อใหญ่หลายบางที่ มันแรงเมาวิ่งเข้ากองไฟก็เยอะเหมือนกันนี่ครับขี่แตกเงี้ยวเฮียก็หลายได้ครับ
<laughs> ขี่แตกเงี้ยวเฮียโตไผโตมั่นวะตี
ตัวไปตัวมันบนพื้นฐานนี่ มันต้องเป็นคนที่มีความเชื่อถือใด
ครับผม
พ่อในฐานะพ่อเป็นครูนี่พ่อพยายามบอกตลอดเวลาว่าคนที่เล่นควายใหม่นี่ให้เบิ่งดีๆนะครับเด้อพ่อยังอยากพ่อครับผมอยากเป็นห่วงเพิ่นไหมครับ
ครับผม
ไม่อยากเพิ่นเจ็บปวดจังซี่ครับ แม่นว่าครับ
พ่อสิได้แนะนำถูก
มันบ่แม่นเลี้ยงควายเด้อครับเลี้ยงเงินนี่ครับนี่ เงินใส่กันนี่ครับนี่แม่นว่าครู
ครับ ครับผม
ครับ
น้ำเลี้ยงก็ต้องเถิงเนาะพ่อเนาะ
น้ำนึ่งก็ต้องถ่วง
หลายๆอย่าง
ครับ
พ่อบอกสุพี่สุดองเขาฟังแน่
ครับ ครับ
ลักษณะเด่นในการพ่อเลือกคุ้ยเขามาในคอกแต่ละตัวนี่
ครับ
มีทุกเกรดทุกระดับเลย
ครับ
พ่อเบิ่งแบบไหนครับผม
พ่อเบิ้งจังสี่ครับถ้าเป็นคุ้ยพ่อสิเล่นสไตล์คุ้ยที่พ่อเอ็ดเคยมาที่
วุฒิครับผม
คู่วุฒิอ่ะมาถ่ายคลิปดูๆหรือว่าผู้อื่นดูๆจริงนะครับ
แสดงว่าบ่ได้มาหากันโดนละหลงซื้อกัน
บ่มาอ่านดูเกือบปีได้คู่วุฒิ
<laughs>
พ่อจะมักเล่นคุ้ยน้อย พ่อเบิ้งว่าเบิ้งโค้งสร้างมันได้
ครับ
เบิ้งโค้งสร้างมันได้อายุมันเท่านี้โค้งสร้างมันเท่านี้พ่อสิมักเล่นจังซี่เป็นว่าสังเกตเบิ้ง
ครับพ่อ ครับผม
หรือว่า อีกอันหนึงพ่อสิเล่นว่าคุ้ยแม่ลูก
ครับผม
ต้องเห็นแม่ เราเห็นลูกถ้าเห็นแม่ซ้ำนี่แต่ว่าลูกเก่งจังซี่นี่พ่อจะจับจังซี่ครับแต่ละตัวพ่อจับมาบ่เคยผิดครับ
บ่พลาดเลย
บ่พลาดครับผม
ตัวนี้คู่วุฒิการันตีให้ได้เพราะว่าผมเห็นพ่อบ่เคยติดมือจักโตเลย
แม่นว่าวุฒิ บ่เคยติดมือเราก็ดังทุกโตครับตนได้ออกทีวีก็หลายโต
เมียนอยู่ดอกพ่อดอก
จนอยู่ในสนามประกวดก็หลายโตออกมาจากไสออกคุกแมวแต่ว่าบางฟาร์มเพิ่นสิเว้าถึงหรือบ่เว้าถึงก็แล้วแต่ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆพ่อก็ดีใจอยู่ใน YouTube บางที่นี่ออกมาเป็นคลิปออกมาฟาร์มพ่อหมดเลยเด้ควายออกจากคอหมดเลย
ครับผม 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 คุ้ยออกจากพ่อหลายโตเลย
ออกจากพ่อหมดครับ
แต่บางคนก็เว้าฮอดบางคนก็บ่เว้าฮอดก็บ่ได้ว่ากันเนาะ
บางคนก็เว้าฮอดบางคนก็เว้าฮอดบางคนก็โทรมาขอบคุณครูแม่บางคนก็ว่ามาก็บ่ว่ากันครับผมเพราะว่าเขาภูมิใจแล้วว่าถ้าออกจากเราเราคัดสรรเราพิจารณามาอย่างดีแล้ว
ครับ ครับผม
อย่างเช่นคือจังแม่นี่ครับครูวุฒิ
ครับผมพ่อบอกพี่สู้พี่น้องเขาฟัง
คือจังตัวนี้ครูวุฒิ
ครับผมพ่อ
มันเป็นสายเพชรอุดร
พ่อเบิ่งจังไหนจังหูว่าเป็นสายเพชรอุดร
แม่ชื่อว่า ไอ้ หูหักบิดหักนี่ครับผม
ครับผมพ่อครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำปากไงครับผม
ตาโผโลโปกเนาะ
พวกผู้นี้ ที่เจ้าเนื้อเจ้าหนังกินหลายได้ครับ
ครับผม
ถ้ามันผู้ใดมักเลี้ยงแบบสบายหรือว่ากินเก่งต้องเป็นพวกสายนี่ครับผมใหญ่อ่างครับผมแต่ว่าพวกผู้นี้ที่เป็นข้วยสูงโตเลยครับขาสิบ่สูง
ครับผม ครับผม
กินง่ายเลี้ยงกินเก่งครับผม
ตัวนี้เพิ่นซื้อมาจากไหนพ่อ
ชื่อแม่กำไรครับผม
แม่กำไล
เป็นลูกตัวที่แรกครับลูกแรกครับ
อ๋อลูกแรก
สายเพชรอุดรโดยตรงครับครูวุฒิเบิ้งครับตาแต้มแก้มจ้ำ
ที่นอนอยู่นั่นบ่พ่อ
ลูกเพิ่นครับผมนี่ครูวุฒิครับลูกเพิ่นนี่
เพิ่นสูงหลายปานใดพ่ออันนั้นแม่นี่
ประมาณบ่สูงครับสูงประมาณ135ครับผม
โอ้
แต่ว่าพ่อนี่เบิ้งควายนี่คือว่าถ้าได้เป็นแม่ลูกแม่ต้องส่งลูกครับ
ครับผม
มาเบิ้งลูกครับผม นี่ ไอ้อ้วนลุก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  ลุกไอ้หัวโตครับ นี่ครูวุฒิห้วย6
อุ้ย
เดือนครับผมนี่
พ่อ
ใหญ่ป่ะครับพูด
เอาไปหันละพ่อโอ้ยคุ้ย
นี่ครับผม เบิ้งเอาครับนี่ว่าขาสร้างครับนี่ เห็นว่าวุฒิ
ครับผม
ตั้งแต่วุฒิถ่ายคลิปมากก็พอแต่ละตัวถ้าไม่เห็นแม่ออกแม่ลูกนี่วุฒิจะรู้ว่าแต่ละตัวนี่ลูกนี่เด่นดังตลอด
ครับผมคุณพ่อครับแมน
แม่นว่าวุฒิ ตัวละหลายล้านก็มีออกจากพ่อแต่ว่าออกจากพ่อเพราะเป็นล้านหรอกครับแต่ว่าคนอื่นยังเป็นล้านครับผม
โตนี่คือโต ครับ ครับผม
ตั้งแต่พ่อเล่นคอกควายมานี่ว่าวัวจะกลอยก็ตัวขายได้ล้าน2ตัวครับผม
ครับผม
<laughs> ขายได้เงินล้าน2ตัวแต่ว่าเพิ่นต่อยอดไปก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ
โอ้
ดีใจน้ำเพิ่น ครับ เนี่ยผู้วุฒิ
ตัวนี้เป็นลูกของไผ่พ่อนี่ค่อยหน่อยนี่
นี่เป็นลูกครับเก้าเจริญครับผู้วุฒิ
เป็นลูกของเก่าเจริญ
ครับใหญ่บ่ผู้วุฒินี่
ใหญ่พ่อคุ้ยตัวนี้แข้งขาใหญ่แห้ง
แข้งขาใหญ่ครับบักขาบักหมีสร้างนี่ครับหมีนี่มันคือหมีตัวครับนี่เพราะเอิญบักหมีหัวโต มันใหญ่ที่วุฒิ
6 เดือนบ่พ่อ
ครับ6 เดือนครับใหญ่บ่วุฒิว่า
ใหญ่พ่อค่อยหน่อย
ตัวนี้เป็นควายที่มีอนาคตเดินสนามประกวดได้ครับ แม่ว่าใหญ่นะครับแม่มันนี่แล้วพอครูวุฒิเดี๋ยวนี้เจ้าของฟาร์มเจ้าของอะไรนี่มีพอพันธุ์เด้งเด้งดังๆดีๆหลายๆถ้าอยากได้เป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์แล้วผลิตลูกขายคือตัวนี้หรือว่า เอาไปผสมตัวเองแล้วเพื่อที่จะบีดลูกออกมาแล้วให้เป็นพ่อเจ้าของเพื่อที่จะโชว์พ่อนี่ไหมครับ
เป็นเราเป็นกอเจ้าของ
ว่าลูกตัวใดเป็นพ่อตัวใดนี่ต้องเป็นแม่นี่เขาเรียกว่าแม่ส่ง้ลูก
โอ
ถ้าสุดยอดเซียนนี่มื้อเช้าก็คุยกันกับ เสี่ยเออุดรก็ฝากความถึงเสี่ยเอเสี่ยอาร์เด้อครับว่างานประกวดอุดรสิไปหาครับมื้อเช้าโทรคุยกับเสี่ยเลิศสกลนครฝากความคิดถึงเด้อเสี่ยเลิศเด้อว่างสิไปเล่นน้ำครับ คือถ้าหากว่า
<laughs>
ควายแม่บ่สูงนี่แต่ทรงลูกเขาเรียกว่ามันจะทำให้เราซื้อลดต้นทุนครับ
ครับผมพ่อครับ
มันบ่ซื้อมันบ่ราคาสูงครับผมบ่ครับแต่ว่าเขาผลิตลูกขายอย่างเดียว เบิ้งครับโค้นเบิ้งครับใหญ่บ่ครับไอ้เจ้าหัวโตเจ้าหมีผมนี่
ใหญ่
ครูวุฒิมักบ่
มากพ่อมาก เพราะว่าเป็นข้วยเจ้าเนื้อเจ้าหนัง
คือควายพ่อไปเคยอยู่ไปลงสนามประกวดเนี่ยอยู่ไทยนะครับก็ออกจากพ่อนี่แต่ว่าลูกแต่แม่
ขันโตแม่นี่เป็นหลานได้เนาะพ่อนี่
ง่ายครูวุฒิครับผมนี่เจ้าหมีนี่
แม่สูง 135พี่น้องอ่อนซ่อนหลายนะครับผมลูก
135 ครับผมนี่เจ้าเนื้อเจ้าหนังมาครับเป็นว่าครูวุฒิ ผู้ใดไม่เห็นเลยครูวุฒินี่ ขาใหญ่บ่ครับผมนี่
ไงก็แม่แล้วขานั่น
เนี่ย ไอ้หัวโตไอ้หมีหัวโตนี่ขาใหญ่บ่ครับนี่
ไงแห้งอีพอไงอีหลี
<laughs>
ตัวนี้เบิ้งปากนี่ไงอ้วยัวตัวนี้คุ้ยตัวนี้ยางคือคู่วุฒคัก
ว้ายมันกินใหญ่ตัว <laughs> นี่ครูวุฒิถ้าจากเอาไปเป็นเดินสนามประกวด
ครับผม
หรือจะเป็น แม่บล็อกแม่พันธุ์ต้องเป็นตัวนี้ครับ มือนี้คุ้ยพ่ออยู่ อุบลกับเจ้าช้างช้างวังหินนะลูกนะตั้งชื่อใหม่ว่าช้างวังหินออกจากพ่อผมครับ
ครับผม
ดังมากเลยครับตัวนี้ครับ ผมเคยว่าจะโทรบอกไอ้เสี่ยเออยู่ว่าเสี่ยเอ ผมมีสร้างอุดรออกจากอยู่ลำผมนี่เด้อตัวหนึ่ง ตัวนั้นคือ วุฒิเคยมาขายคลิปนะครับที่ส่งเคยส่งมอบนะ
ครับผม
แล้วผมไปซื้อกลับขึ้นมาแล้วก็พอดีเอ็ดพ่อเอาไอ้ผมทราบผมอยู่ลงสนามประกวดดอก ผมนี่มันเกินถวยแล้วครับเอาไปซะเอ็ดผมเลยให้เอ็ดไปครับพอไปปุ๊บก็หลายเงินอยู่เนี่ยมื้อนี้เขา บ่เปิดราคาครับสร้างอุดรเป็นควายที่ส่งลูกนะครับบ่เป็นย่อมึงเด้อ บ่ได้สั้นบ่ท่านได้รู้จักเพิ่นเมื่อเช้าโทรคุยกันก็
ครับ ครับผม
เพิ่งรู้จักกันเนาะ
แต่ว่าเว่าถึงว่านะครับพี่น้องครับก็คือแม่กำไรนี่เป็นควายที่ทรงลูก
ครับ
นะครับพี่น้องครับเบิ่งจาก น้องตัวนี้นะครับผมบักไอ้บักหมีบ่ครับ หัวโต
หมีครับ ซื้อหมีซื้อเลนซื้อว่าก้าวหน้าครับนี่
เก้านานะครับผมพี่น้องครับ
ครับ งานเพิ่นไงวะ
ฝากพี่น้องติดตามตอนต่อไปนะครับพี่น้องท่านผู้ใดมักจะคอยมาเบิ่งแล้วพ่อเนาะ
ไงวะกูด ว้ายครับผมนี่
อีพ่อคือบ่เปิดราคาใส่คลิปคู่จักบาทเบิ่งได้ให้มันดังปังปังเบิ่ง
โอ้ย อายเพิ่นค่อยพ่อบ่แพงเกินคาดครับ
แม่นบ่พ่อ
ทุกคนต่อยอดได้ครับ
ครับผม
ราคาต้องสมเหตุสมผล แม่นบ่ครับ
แน่นอนครับผมพี่น้องครับ
มันต้องเป็นอย่างไรค่อยพ่อนี่พ่อมั่นใจว่าถ้าลงคลิปปุ๊บปุ๊บบัมบัมเมื่อขอบคุณยายฉลองเด้อยายฉลองขวดที่แล้วในวันลอยลานมากูแมวฉันเป็น FC แบ่งไปลูกเงินดูไทยครับผมตัวนั้นก็จะเป็นเดินสนามฝากเพิ่นไปเดินสนามแล้วก็อีกหนึ่งลูกแก้วฟ้าก็เดินสนามแน่นอนครับ
ครับผม
ครับ
นะครับพี่น้องครับครับแม่น
ถ้าบ่เก่งบ่เล่นครับผม
คนบอกตรงไปตรงมากับแม่นครูแมวนี่แหละครับพี่น้องทางจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ ครับ
นะครับผมมีลักษณะการเว้าวาทศิลป์ที่โดดเด่นนะครับพี่น้องช้าฉานเว้าตรงไปตรงมาจริงใจ
ครับ ครับ ตรงไปตรงมาครับผม
นะครับพี่น้องครับหาพี่น้องเฮาผ่านมาทางจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
นะครับผมอยากให้พี่น้องเฮานะครับผมมีโอกาส
ครับ
ได้เข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มเฮาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวต่อไปครับพ่อครับ
ครับผมเชิญครับ
พ่อครับ
ครับ
พี่น้องครับตัวนี้โค้มที่สองนะครับพี่น้องครับพ่อครับบอกสู่พี่โซลองฟังเลยครับผม
ครับ ครับแม่นี่ชื่อว่าแม่เพิ่มทรัพย์ครับผม
ครับผม
เป็นสายป่านสุรินทร์ครับเอาว่าเป็นสายดีกว่าเนาะ
ครับพ่อ ครับผม
เพราะว่ามันสายป่านสุรินทร์ครับแม่นี่จะสูง140กว่าครับผม
ครับพ่อ
ยาวใหญ่อ่างครับผม
ครับผมคุณ
ถ้าควายจะให้ลูกดีจะเป็นควายที่ใหญ่อ่างๆได้สิคู่บุตร
แม่นบ่พ่อครับ
จะไปหาซื้อควายมาลองปองแปงขี่โพงปองเองแปงครับผมให้ควายอ่างๆมันทรงลูกครับ
ต้องหาตัวอ่างได้ดีหนังหนาหนาบ่พ่อ้
ครับควายตัวนี นาเขาดีครับผมเปิดครับ
พ่อครับสื่อข้วยนี่เรื่องลักษณะการเบื้องหน้าเขานี่
ครับ
สำคัญบ่พ่อ
เดี๋ยวนี้ นาสำคัญครับผมแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าพันธุ์มันเป็นพันธุ์ใดนะครับแต่ว่าพันธุ์นะสายพันธุ์นะครับ
ครับผมสายเลือด
แต่ว่าหนาเขานี่พยายามให้เปิดไว้คือหนาสมัยใหม่ที่เขาเล่นกันเดี๋ยวนี้ไหมครับผู้บุตร
อ๋อ
ครับ
อันเขาออกมาจึกกึกเนี่ยมาพ่อครับแบบเขาตรง
ครับจึกปึก ครับคือยัง สายใดที่เขาฮิตกันเดี๋ยวนี้พ่อว่าอยากท่านอยากว่าถึงนะคือยังลูกสร้างอุดรพ่อนี่ผู้ใดเห็นก็ว่าโอ้คือเขาใหญ่แท้นี่เขาใหญ่ๆใช่ไหมครับ
ครับผม หนึ่งให้เขากลางเขาใหญ่
ตัวนี้เป็นควายหนาเขาใหญ่ครับมันหนากว้างๆนี่นะครับ
ครับผม
ครับตัวอ่างครับ ครับ
โอ้แต่ว่าใหญ่แห้งเนาะพอเอาออกจากข้อพวกนี้เป็นอย่างอันเทิงๆนะ
ได้ครับผมได้ครับผม
โอ้ยเนาะให้พี่น้องเขาได้เบิ่งคักๆเนี่ยเดี๋ยวครูจะเอาไปอันออกพี่น้องให้เบิ่งนะครับผม
ครับ
คักๆทางนั้นนอกนะครับพี่น้องแต่ว่าควายตัวนี้
ครับ มันใหญ่อ่างต่อขวุฒนี่
440บ่พอ
140กว่าครับ
โอ้ย
พ่อนี่ไปเบิ้งควายนี่พ่อส่วนมากพ่อสิบ่ตลับเมตรวัดเด้
พ่อเฮ็ดจังใด
มันบ่ถ้าไปวัดกองจ้องจ้องบ่คือเซียนเด้อเขาเลียวเบิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ถ้าใดราคา ว่าคือวุฒถ้าเปิดมากคือก็
แม่นบ่ครับ
นวลเลยครับถ้าบ่คือกันงามๆขึ้นรถไวรถครับ
โอ้ผู้ลางคนเพิ่นไปเพิ่นก็สิเอาตลับเมตรไปแทกฟังนั่นฟังนี่ลังโตกระโดดเด้งโดดเด้ง
ครับคือบางที่ว่าเพิ่นมันเป็นกลไกอย่างหนึ่งว่าถ้าเฮาไปวัดหลายๆบางสิ่งบางที่เพิ่นเขามองว่า เฮาสนใจผู้เพิ่นหลายอย่างงี้แม่นมันเป็นเทคนิควิธีการอย่างหนึ่งเอาสิดีกว่า
ครับ กะว่าเฮายืนอยู่ไกลๆแม่นบ่พ่อ
เฮายืนอยู่ไกลๆเฮาเหลียวเบิ่งสิว่าถ้ามันคือ เฮาก็ว่าเปิดราคาเท่าไหร่ครับ บ่ต้องไปวัดครับ
บ่ต้องไปวัด
ครับ
เพิ่นสิคิดว่าเฮาอยากได้ของเพิ่นแห้ง
ใช่ครับผม
ครับผม
ถ้าหากว่า
ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
เฮาไปวัดกึกกักกึกกักกันอยู่เนี่ยโอ้ย มันบ่เซียนว่ะ
<laughs> โอ้เขาทา
มันเสียฟอร์มว่ะพูดแม่นบ่ครับ
มันเสียฟอร์มนะพ่อเนาะ
มันเสียฟอร์มเขาก็ย่างเบิ่งเขาเหลียวเบิ่งสิ เบิ่งปั๊บหนึ่ง เขาเบิ่งว่ามันคือราคาเท่าไหร่ครับนี่เปิดเท่าไหร่ถ้าเปิดมาปุ๊บเข้าหูปุ๊บละลดได้เท่าไหร่ครับต่อรองได้เท่าไหร่นี่ต่ำสุดได้เท่าไหร่พ่อเว้าสามประโยคแค่นั้นครับ
ครับ
ถ้าบอกคือปุ๊บ ขอบคุณอะไรครับค่อยงามจ้ะครับขึ้นรถเลย ผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับที่ผมขับรถไปปุ๊บพอเห็นปุ๊บผมลงปุ๊บรถไปห้วยคู่แมวท่านขอบคุณหลายๆครับผมมาขอถ่ายคลิปน้ำเด้ถ่ายรูปน้ำเด้ครับผมกับบ่เก่งหรอกครับแต่ว่ากับพ่อโตครับ
<laughs> สุดยอดนะครับผมคุณบอกแมนนี่แหละจะมาตรงไปตรงมาต้องครูแมวยังวะ
แม่นบ่ครับ พ่อค่อย ว้ายพ่อนี่ นั่นอยู่ที่ครูบุตร คนไปใส่มาใส่คนหูอยู่ได้ไปสนามประกวดคนยุคมือดีครับโอ้ยเราประมาณเอาข้วยมาประกวดดอก
<laughs> ครับผม
มันเกินถ้วยแล้วครับ
<laughs>
แม่นว่าครูบุตร
ครับผม
ถ้วยครับพ่อสิ่งที่ว่าต้องการก็คือหนึ่งได้ความสุขทางใจ ได้หมู่ได้พวก
ครับผม
ได้พี่ได้น้อง
ครับ
แล้วทุกคนทำให้ทุกคนมีความสุขได้ก็พอแล้ว
สื่อมาแหน่แบ่งปันไปนำนะพ่อเนาะ
ดังไปไม่นั่งครับคือเป้าหมายพ่อก็ไม่ได้ยึดติดกับเรื่องมูนี่เพราะไหนก็แต่ว่าก็ได้ความสุขทางใจมันนี่ได้พ่อมีความสุขได้ครับพ่อเห็นควายกินยาเนี่ยโอ้ยพ่อมีความสุขครับผม
ครับผม
แล้วพ่อเป้าหมายพ่อถ้า อันนี้ดีปุ๊บพ่อกับเวลาเหตุอื่นถ้าก็สั่งดีปุ๊บพ่อไปก็สั่งต่อเลยครับ
โอ
พ่อไปหาสั่งตึกขายสั่งบ้านขาย
้ ว่าง่ายๆเฮาก็เฮ็ดหลายอย่างอยู่เนาะนะครับผมแต่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสุขทางใจนะพ่อเนาะ
อันนี้เป็นความสุขทางใจครับผม
ครับผม
คือเขายังเขาเลี้ยงหมาหน่อยอย่างนี้นะครับคือเป็นของเล่นนะครับพูด
<laughs> ครับผม
แม่นบ่ครับ
แม่นพ่อ
ตื่นเช้ามานี่เห็นว่าพ่อกับตาคนหนึ่งเรียนน้ำกันพ่อเพิ่นมาสั้นมานี่เพิ่นมา7 โมงกว่าพ่อเฮ็ดแล้วครับผม
สะอาดสะอาดเบิดแล้ว
สะอาดมาแล้วมาเห็นควายหน่อยเหมือนบักหมีนี่ก็โอ้ยมีความสุขตัวแม่นบ่คุณ
ครับผม
แต่ว่าพ่อเล่นตัวดีขนาดนั้นจะบ่เล่นปลดปลอดปองแต่ว่าราคาต้องสมเหตุสมผลอย่าแรงเกินไปคนอื่นต้องต่อยอดได้ด้วย
ครับ พ่อเอาจังสี่ตัวนี้เปิดใส่คลิปให้พี่น้องเขาฟังจักโตเนี่ยตัวนี้ผมฟัง
ตัวนี้นะคุณบุตรเด้อ
ครับผม
พ่อเปิด240,000ครับผม
ตัวนี้แม่ลูกนะ
ครับแม่ลูกครับผมนี่พร้อมเอาลูกมานี่มานี่ นี่
<laughs> มีหลักฐานพอเอาพี่น้องลองไปดู
จังสี่นะครับผมมีน้ำเชื่ออยู่
เอา
นี่คือมังกรเงิน มังกรเงินอยู่ที่เหนือสยามฟาร์ม
ครับผม
ผมมีน้ำเชื่ออยู่2โดส ได้มาจากเหนือสยามฟาร์มโดยตรงครับเพราะว่าควายผมไปอยู่หุ่นหลายตัวอยู่เลยครับเพราะว่า
ครับ ครับผม
ธนวินฟาร์มเพิ่นเอาไปครับไปต่อยอดผมได้นำเชื้อมาฝากได้มาไว้เก็บไว้ครับ
ครับผม ครับ ครับ
ผมว่าจะผสม อาจจะเป็น มังกรเงินที่เป็นน้องของลุงเพชรโดยตรงนะครับนี่
ครับผมโอ
แม่นครับเกิด้จากแม่เดียวกันกับลุงเพชรนะนี่
ครับผม
ที่ซื้อหลายๆล้านนะครับ
ครับ
หรือ เจ้าช้างอุดรครับผมมีอยู่2โดสคือกันครับ
ครับ
ผมจะผสมกล้วยผม2ตัวนี้นะครับอาจจะเป็นตัวใดตัวหนึ่งที่ผสมตัวหนึ่งครับนี่
ครับผม
มือผมกับ ผมมีพร้อมที่จะแบ่งน้ำเชื่อให้ครับ
ขันสมมติว่าผู้ใดมาซื้อไปแบงไปกับสิแถวน้ำเสื้อให้พร้อม
แถมน้ำเชื่อให้พร้อมครับนี่
แล้วแต่พี่น้องเข้ามักว่าอยากได้บักสร้างอุดรหรือว่าอยากได้มังกรเงิน
ใช่ครับผม
นะครับพี่น้องสุดยอด
ครับ นี่ครับของแท้ครับ
บาทที่นี่ถ้าเกิดว่าพี่น้องเฮายังบ่ทันได้มีคนมาแบ่งเอาพ่อก็สิผสมไว้เลย
ผสมไว้ครับผม
ทายเพิ่นเป็นสัตว์นะพ่อเนาะ
ครับพี่ครับ
คุณพ่อไล่ลูกเพิ่นพี่น้องเฮาเบิ่งในทั้งหลัง
ลูกครับผม
ตัวนี้แม่นี่เพิ่น140กว่านี่เพิ่นได้ลูกจักโตละพ่อ
ควายพ่ออยู่นี่ ได้ลูกตัวเดียวทุกตัวครับ
ครับผม
ครับครับผม
ตัวนี้ท้องยังบ่ทันได้ท้องอีกแล้วพ่อเนาะ
ยังมาท่านทองครับที่แรกเจ้าของเพิ่นไว้ว่าจะผสมประเภทแยกเพศไหมครับ
ครับ
มาเนี่ยที่ครับ อ่ะลูกครับ นี่ครับลูกไส้เพิ่นเก่งดีครับควายนี่เขาวุฒิเขาเอิ้นว่าควายสูงขาครับนี่ลูกเบิ่มพันล้านครับนี่
เป็นลูกเบิ่มพันล้าน
ครับนี่ลูกเบิ่มพันล้านนาเขาดีครับผมลูกเบิ่มพันล้านครับ อายุ8 เดือนครับนี่
โอ้แต่ว่ากล้วยแม่นี่สูง140กว่าแต่ว่าทรงลูกทรงสูงดีนะพ่อเนาะ
มันทรงลูกครับเพราะว่ามันลอยดีครับมันสูงขาครับ
ครับผม
มันว่าพูด
โอ้ย แต่แสดงว่ากล้วยแต่ละตัวที่พ่อคัดสรรเข้ามานี่ก็คือได้เบิ่งพี่นี่พี่ตอกมาแล้วได้ระดับหนึ่ง
มันต้องละเอียดครับผมหนึ่ง
ครับผมคุณพ่อครับ
มันส่งลูกไหมสิบ่ครับ
ครับ
เฮ้าเพื่อต้องการได้ลูกได้ครับผลิตลูกขายมา
ครับผมคุณพ่อครับ
สังเกตว่าอุดอาจจะเห็นมาหลายๆเที่ยวที่อุดเคยมาหรือว่าคลิปอื่นๆนี่พ่อจะบ่ ซื้อควายประเภททองมา
ครับ
เพราะว่าหนึ่งบ่รู้ว่ามันจะเป็นลูกตัวผู้ตัวแม่เขาอ่านบ่ขาดนะ
ครับผมพ่อ
ถ้าเขาเห็นลูกจังสิอ่านขาดเลยครับ ว่าเป็นควายทรงลูก
โอ้ควายทองนี่พ่อสิบ่มักซื้อ
มาซื้อครับถ้าเป็นทองก็ต้องติดแม่ลูกมากใช่ไหมครับ
ครับขันทองสาวนี่บ่เอาแน่นอน
บ่มากกว่าบ่มากกว่า
โอ้
หนึ่งมันราคามันสูงสองบ่อ่านว่าขาดว่าจะลูกตัวผู้ตัวแม่สามอ่านว่ามันสิทรงลูกบ่พ่อบ่ค่อยเอาครับ
พี่น้องครับ
ครับ
คลิปนี้นี่นะพ่อครับครูวุฒิกล้าเว้าได้เต็มปากแล้วก็
ครับ
100%
ครับ
นะครับผมว่าผู้ใดที่ฟังคลิปครูวุฒิคนเมืองศรีจนจบคลิปนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นความรู้วัตถุอย่างเลย
ครับ
นะครับผมเพราะว่าพ่อครูแมวนี่เพิ่นคำบอดอยู่ในวงการนี่มาโดนแล้ว
ครับ
ตั้งแต่เลี้ยงหัวหูยาวนะครับพี่น้อง
โอ้ยครับผม
แล้วกับพัก เปลี่ยนผันมาเลี้ยงควายงามนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
บาทที่นี่นะครับผมมีอย่างหนึ่งที่ครูแมวนะครับผมเพิ่นได้เว้าให้ครูวุฒิฟังครูวุฒิอยากให้พ่อแมวนะครับผมบอกให้พี่น้องเกษตรกรฟังนำ
ว่า
ที่พ่อได้มีโอกาสนะครับผมได้ไปคุยกับปราชญ์ผู้รู้ที่เพิ่นตั้งกอนะครับผมเลี้ยงควายเป็นกอเป็นเหล่า บาดนี้เพิ่นแนะนำให้พ่อว่าครูแมวไปหยังจังบ่ตั้งเลี้ยงควายให้มันเป็นเหล่าเป็นกอเจ้าของแล้วพ่อตอบพี่น้องเฮาว่าจังไดครับผม
ครับมีหลายคนครับผมถามผมหรือว่า สอบถามผมตลอดว่าผู้แมว คือเจ้าคือเลี้ยงควายดีแท้เล่นเจ้าคือเฮ็ดเล่าเฮ็ดก่อเจ้าของ ผมตอบตรงๆก็ครับว่าผมเฮ็ดเล่าก่อว่าท่านใดครับผมเพราะวางไหนเพราะว่าหนึ่งพี่น้องเอามาก็คือเอาไป
ครับ
เล่าก่อผมสำคัญหนูจับว่าครับครูบุตร
ครับ
คือเล่าก่อพี่น้องเลี้ยงไว้ นั่นแหละเล่าก่อผมถ้าตัวได้ดีงาม มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ที่ผมเล่น
ครับ
ราคาสมเหตุสมผลนั่นแหละครับผมซื้อเลย
ครับผม
นั่นแหละเล่าก่อผมดีที่สุดครับคือคล้ายๆครับเป็นเจ้าของโรงสีนะ
โอ
รับ้ซื้อเข่าครับพี่น้องนะถ้าเขาราคาดีเขาก็ซื้อแพงราคาถือเขาก็ว่าอีกราคาหนึ่งครับแต่ว่าพ่อบ่เล่นคุ้ย
ครับผม
อาละอาล้านแค่นั้นนะครับผม
โอ้บอกง่ายๆนะครับพี่น้องครับคุณแม่เพิ่นกสิประเมินปลา จังไดล่ะเปรียบเทียบว่าก็คือจังพ่อค้าเนาะ
ใช
นะครับผ่มคือพ่อค้าที่เขาเจ้าซื้อเขา
ครับ
นะครับผมผู้เขาซื้อเขาจะซื้อเขาคือรวยแท้
ใช
อันพวก่เฮ็ดไห้เฮ็ดหน้าซะมาถูกมายากแท้ครูแมวแสดงว่าบ่แม่นเรื่องตัวนี้บ่พวกเลี้ยงควายบ่แม่นทุกข์บ่ทันหมู่เฮานะครับพี่น้อง โอ้ยสู่พ่อค้าบ่ได้เด้อสรุปแล้วนี่
ครับพ่อเฮ็ดจังซั่นครับผมพ่อเพราะว่าพ่อนี่ มีอยู่แค่8คอกนี่ครับกับพยายามซื้อมาไว้ครับนี่ครับแต่ว่าต้องเล่นตัวที่สเปคของเราอ่ะ
ครับผม
เป็นต้องเป็นสเปคที่เราเลี้ยงไหมครับ
ครับผม
มันเล่นแล้วมันมีความสุขเด้ตัวนี้ก็ชอบตัวนี้ก็ชอบถ้าเล่นตัวไหนตัวนึงขัดตาเล็งยังอยู่มุ้ยมันถูกใจเลยครูบุตรแม่นบ่ครับ
ครับผม เข้าใจคุณพ่อเลยอ่ะสุดท้ายและท้ายสุดนะครับพี่น้องครับพ่อครับก่อนเสียอำลาพระจากพี่จากน้องเฮาอยากให้พ่อฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับผู้ที่เขามาเลี้ยงควายใหม่นี่พ่อครับเฮาสิพัฒนาไปจังใดจังสิยั่งยืนและอยู่ได้โดนครับพ่อ
ครับผมครับ ครับ ครับ ครับผม พี่น้องเกษตรกรครับผมว่าเวลานี้และขณะนี้หรือช่วงนี้นี่ พี่น้องนี่ เป็นโชคดีที่สุดครับซื้อว่าคัดเลือกซื้อควายได้เพราะว่าการแข่งขันการซื้อมันหน่อยครับผม
ครับผม
เราเฮาสามารถที่จะเลือกตัวได้เราราคาช่วงนี้ราคาก็สมเหตุสมผลดีครับผม
ครับพ่อ
มันบ่เวอร์เกินไป
ครับ
เพราะว่าช่วงหนึ่ง
บ่แม่นลงแม่นบ่พ่อ
ช่วงประมาณเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว
บ่แม่นราคาลงแม่นบ่มันสมเหตุสมผล
มันราคาสมเหตุสมผลครับ
บ่แม่นเขาบ่ได้เอิ้นว่าราคาลง
ควายราคาลงครับเพราะว่าแต่ก่อนมันราคาแพงกว่าเพราะว่าตั้งคนตั้งแย่งกันซื้อเพราะความต้องการมันหลายไหมครับ
ครับผม
คือจังเขาเรียนมากคำว่าอุปสงค์กับอุปทานนะครับเสียง
พ่อครับ
ถ้ามันหลาย คนซื้อหน่อยราคาก็ต้องลดลงแม่นบ่ครับเพราะว่าเขาต้องเลือกซื้อได้
ครับ ครับ
ผมยังฝากพี่น้องเกษตรกรว่าหรือพี่น้องที่มีเวลานะครับให้ซื้องัวซื้อควายมาเลี้ยงครับผม
ครับผม
เพราะว่าเขาบ่ต้องลงทุนอย่างหลายก็ได้ครับเพื่อยังปลูกหญ้ามันก็ลดต้นทุนแล้ว
ครับ
เราใส่เวลาว่างเป็นประโยชน์ไหมครับแล้วสามารถที่จะเงินไปต่อเงินได้ด้วย
ครับ
มันทองขึ้นมากก็คือฝากเงินไว้กับธนาคารสิไหมครับถ้ามันลูกออกลูกมาตัวดีปุ๊บมันก็ได้หลายเงินหรือมันหลายๆตัวสิไหมครับ
ครับ ครับผม
คือจังผมขออนุญาตฝากถึงผอ.พงษ์ที่อยู่อำเภอเดชอุดม พงษ์มันมาผอ.พงษ์เห็นงานอยู่อบตนะครับเป็น
ครับ
ผอ.พงษ์นะครับอยู่เดชอุดม ก็ ผมกับเพิ่นบอกนะพงษ์ซื้อไว้ลา ก็ซื้อน้ำพ่อไปตัวหนึ่งแล้วก็ซื้อตัวอื่นพ่อก็บอกซื้อไปเดี๋ยวนี้มีหา6ตัวโอ้ยพี่แม่ผมมีเงินเป็นล้านแล้วเดี๋ยวนี้ว่าไปใส่มาใส่เขาเอิ้นจะเสียมันว่าเดี๋ยวนี้แต่ก่อนผู้ใดมีเลี้ยงควายเขาเอิ้นว่าเสียเด้เสียอ้นเสียวุฒิมันว่าเด้ แต่ว่าพ่อดีใจอย่างหนึ่งบ่ค่อยมีคนเอิ้นเสียครับว่าเอิ้นว่าครูแมว
ครับผม
พ่อภูมิใจสุดถึงว่าจะหน้าที่การงานพ่อจะอยู่ไหนระดับไหนอะไรอะไรก็แล้วแต่พ่อนี่มักที่สุดคำว่าครูแมวครับผม
ครับผมอ่ะ
มัน คนเขาหาได้ง่ายบ่แตกต่างกับสังคมแม่นบ่ครับ
แมนครับพ่อครับ
แม่นบ่ครูวุฒิ
ผู้ใดไปทางใดก็มีแต่ว่าคู่วูดคู่วูดก็มันเป็นความภาคภูมิใจนะพ่อเนาะ
พี่น้องเขาเข้าถึงได้ถึงแต่ว่าเอาตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้เหมือนพ่อนี่ไปงานรุ่นงานว่าอย่าเอาตำแหน่งมาอวดกันนะไม่เอา
ครับผม
คือพ่อโตพ่อเด้บ่ธรรมดาเด้พ่อดีก็ดีว่าพ่อดีพ่อให้เด้
ครับผม <laughs> อ่ะสุดยอดครับผมสำหรับวันนี้นะครับพี่น้องครับถือว่าพ่อหอมปากหอมคอนะพ่อเนาะ
แม่นบ่วุฒิ ครับ ครับ
นะครับผมโดนไกลไปไกลมาเดี๋ยวมาทักทายพี่น้องเกษตรกรเฮา
ครับ
เดี๋ยวต่อไปนะครับพี่น้องครับปัญหาพอคุณแม่เพิ่น มีข้วยเขามาอีกคู่สิมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งตลอดนะครับเรื่อยๆนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมาย่ำได้ก็อบอุ่นพี่น้องครับ
ครับ
แล้วก็หวังว่าพี่น้องเฮาได้ประโยชน์หลายนะครับผมในการเบิ่งคลิปครูแมว
ครับ
ครูวุฒิกับขอฝากพี่น้องนะครับผมติดตามครูวุฒิคนเมืองศรีและก็ติดตามพ่อครูแมวน้ำแน่นะพ่อเนาะ
ครับผม
แต่ว่าขันมาคุ้ยตัวใดก็จังคอยกิ่งกลางขับมาหาพ่อฝากเบอร์โทรไปอีกนะครับ
ครับผมครูแมวนะครับเด้อกับเบอร์โทรกับเบอร์เก้าครับผม086
086
865
865
8159ครับ
8159 ครับผม
ครับพี่น้องกับมาเล่นมายามเลยนะครับเด้อมาพูดมาคุยโทรศัพท์มาปรึกษาหารือได้ครับผมแต่มีข้วยงามๆกับส่งข้าวก็ดีครับผม
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับคุณผู้ครับคุณครับ
พี่น้องผู้ใดอยากขายกล้วยโทรหาครูแมวเด้อพี่น้องเด้อ